เวลาหาแฟนจะมีเหรอคะพี่เกรท
เออ
นั่นน่ะดีคือเวลาเรียนมันก็ถ้าสมมติว่าจะมีเวลาเรียนก็จะคงต้องเอาเวลาที่เราออกกำลังกายดูแลตัวเองก็ก็น่าจะเอาเวลานั้นมาเรียน ซึ่งเป็นสิ่งที่ส่งเสริมกัน เรื่องหาแฟนไว้ที่หลัง
อืม
ครับ
ทีหลังของเราคือนานแค่ไหนพี่เกม
ให้แฟนหาเราดีกว่าฮะ
เออตอนนี้มีคนมาหาเรายัง
นี่เนี่ยได้แล้วเนี่ยได้แล้วเนี่ยได้ได้อันหนึ่งละ
อ่ะตอนนี้มีคนมาหาเรายัง
ยังไม่มีมีแต่แมว
เออ
เออ โอเคเนาะ ครับ
อ่ะพูดถึงความไม่นี่หน่อยแซวเจมส์จินิดนึงนางนางข้างรักแล้วยิ่งวันเกิดเขาแซวแซวกันแบบ
เรื่อง อ๋อ เป็น
นี่หาประเด็นให้แล้วนะ
เอาประเด็นคนอื่นมาพูด เป็นน้องที่น่ารักแล้วก็แล้วก็เป็นความรักที่น่ารักมากๆเพราะผมก็ เห็นเห็นมานานแล้ว น่ารักมากๆครับ
แต่แคปชั่นแคปชั่นแคปใจของเขานี่
อ๋อเรื่องแคปชั่นเขาเขาก็ยืนหนึ่งแต่ผมว่า บางทีเขาก็สู้ผมไม่ได้นะถ้าเรื่องแคปชั่นอะไรเงี้ยเจมส์จิอะไรเงี้ย
จริงๆตัวเราก็มีหลายด้อม
จริงๆก็ อะไรนะฮะ
เราก็มีหลายด้อมนะแฟนคลับจับโยงจับจิ้นอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก็มีก็มีก็มีหลายหลายรอบอยู่ครับแต่ก็จริงๆแล้วผมก็รู้สึกขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่แบบว่าจะจับจิ้นคนนั้นคนนี้แต่ว่าก็ ขอบคุณทุกคนจริงๆที่เหมือนแบบว่าคอยเป็นกำลังใจให้ในทุกๆเรื่อง ใช่ใช่
อย่างอย่างอแมนด้าจริงๆก็คือเคลียร์ไปแล้วแต่เหมือนว่า มันเหมือนมีภาพออกมาอีกนะคะพี่เกดที่ไปทานข้าว
เนี่ยเมื่อคืนเมื่อวานก็เพิ่งไปทานข้าวด้วย
เออ
แต่ว่าจริงๆเป็นการไปทานข้าวของ ละครเรื่องมาตาลดา
อ๋อเป็น
ซึ่งทั้งเรื่องเลยครับทั้งเรื่องเลยแล้วก็แบบ ไปทานข้าวด้วยกัน
อืม
ไม่ได้มีอะไรจริง
อืม
ใช่ใช่
พอเรามีรูปออกมาอย่างเงี้ยคนก็ลุ้นอีกละ
คนก็ลุ้นกันครับก็น้องก็น่ารักอยู่แล้วแต่ว่าถ้าเกิดจะลุ้นเรื่องนั้นคือตอนนี้ผมว่ายังยังยังไม่มีอะไรแบบนั้น
เรามีคุยเรื่องกระแสจิ้นของเราไหมครับพี่
ไม่มีนะแต่ว่าเจอกันแต่ละทีก็เหมือนกับแบบว่าเป็นไงบ้างเออเจอกันงานกินข้าวตลอดเลยอะไรเงี้ยใช่ใช่ประมาณนั้น
เออ
อ๋อแล้วอย่างอย่างเวลาคนเขาจิ้นตัวพี่เกดเองโอเคไหมครับ
ผมโอเค
ตั้งแฮชแท็กแฮชแท็กขึ้นมา
มันไม่ใช่เรื่องไม่ดีอ่ะ
อืม
ผมโอเคอยู่แล้วคือแล้วกับน้องน้องน่ารักอยู่แล้วอ่ะในความเป็นในความสัมพันธ์ของผมกับน้องมันน่ารักอยู่แล้วมันดีอยู่แล้วอะไรเงี้ย จะมีคนจิ้นผมว่ามันก็เป็นเรื่องที่น่ารักดีไม่ได้ไม่ได้เป็นเรื่องลบอะไรเป็นเรื่องที่ดี